สวัสดีครับผม มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ มาพบกันใน EP ที่ 2 พ้อกันกับหนุ่มศรีสะเกษพลังบวก ในวันที่ 28 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2566 มื้อนี้เป็นมื้อที่อิ่มเอิบใจ เป็นมื้อที่ปลื้มอกปลื้มใจ กับผู้นำพาความสุข คืออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนั่นเองพี่น้อง มื้อวานนี่ได้ติดตามเบิ่งตั้งแต่แรกเริ่มเนาะ ก่อนเดินพรมแดง ตั้งแต่ไปฮอดไปถึงพุ้นละพี่น้อง จนถึงเวลาอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งรับรางวัลและออกมาสัมภาษณ์ตามช่องทีวีต่างๆ ก่อนเข้าก็สัมภาษณ์ ออกมาก็สัมภาษณ์ ว่าซั่นเถาะพี่น้อง คือมันเป็นที่น่าปลื้มอกปลื้มใจครับ น่าปลื้มอกปลื้มใจ แทนพ่อๆ แม่ๆ พี่น้อง แฟนคลับ FC พ่อแม่พี่น้องที่ร่วมกันโหวต ซอยกันแชร์ ซอยกันเชียร์เนาะครับเนาะ ซึ่งมันก็แสดงออกให้เห็นว่า ถึงพลังแห่งความฮัก ความศรัทธา ในอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ความฮัก ความศรัทธาของหมู่แฟนคลับ FC ทั่วประเทศทั่วโลก ที่ได้มอบให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ซึ่งความฮักความศรัทธาหลายๆ คน ผมเชื่อว่าเป็นความฮักที่บ่ฮู้ว่าสิอธิบายจั่งใดว่าซั่นเถาะ คือความฮักที่ว่ามันฮักโดยที่อธิบายบ่ได้ เพราะหลงฮักตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที ผู้บางคนก็เป็นจั่งซั้น แม่นบ่พี่น้อง ซึ่งความฮักความแพง มีความจริงใจ เห็นเด็กน้อยผู้หนึ่งที่ต่อสู้ดิ้นรนเพื่อการดำรงชีวิต เลี้ยงชีพ นั่นส่วนหนึ่งที่หมู่แฟนคลับ FC เข้ามาติดตาม หนึ่ง ด้วยความสงสารตั้งแต่แรก สอง ด้วยคุณภาพ ความสงสารบวกคุณภาพ ผมว่าจุดเริ่มแรกมา FC บางคนก็สิติดตามเพราะน้ำเสียงที่เพราะในสิ่งที่ตัวบรรดา FC ติดตาม สำหรับ FC ที่ฮักเด้ครับ FC ที่ซังเพิ่นว่าบ่เพราะก็ซ่าง ตัวนั้นเพิ่นของเพิ่นเนาะ ตัวนี้ FC ที่ฮักหนึ่ง เพราะว่าตอนแรกเฮานะ เฮาบ่ได้ฮู้เรื่องราวของชีวิตของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง แต่พอฮู้เรื่องราวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งแล้ว มันก็เกิดความสงสารในส่วนหนึ่ง เลยให้การสนับสนุน ให้การช่วยเหลือ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ด้วยความฮักในตัวของตัวอีหล่า คือฮักในตัวตนของอีหล่าที่เป็นเด็กน้อยผู้หนึ่งที่มีจิตใจอันบริสุทธิ์ เป็นคนเด็กแบบบ้านๆ เด็กน้อยบ้านๆ คือคิดหยังก็เว้าแบบนั้นเนาะพี่น้อง คือบ่ได้เสแสร้ง บ่มีจริตจักร้าน บ่มีเลสไนว่าซั่นเถาะ มันบ่คือผู้ที่คร่ำหวอดในวงการบางคนบางอันนี้นะครับ คือเด็กน้อยบางคนยังทันได้เข้าวงการ แต่มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิต ก็สิมีจริตจักร้าน มีการเว้าการจาไปอีกแบบหนึ่ง แต่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กน้อยที่บ่ได้คลุกคลีอิหยังกับหมู่ชุมชนมากมาย เป็นเด็กน้อยที่อาศัยทุ่งนาเป็นห้างสรรพสินค้า อาศัยตลาดเป็นที่ทำมาหากิน แค่นั้น เพราะฉะนั้นดังที่เฮาได้เห็นว่าอีหล่าขึ้นบันไดเลื่อนบ่ได้ ถอดเกิบเข้าเซเว่นจั่งซี้ นั่นก็คือเป็นความใสซื่อแบบบ้านๆ เป็นความใสซื่อแบบบ้านๆ ที่แสดงออกมาว่ามันบ่แม่นเป็นสิ่งที่อันนี้ดอก คือคนที่มันบ่ฮู้จักนั่นนะครับพี่น้อง คือบ่เคยว่าซั่นนะ มันก็แสดงออกมาแนวนั้น อย่างพี่น้องได้เห็นนั่นล่ะ คือรางวัลที่อีหล่าน้อยได้รับ มันเหมาะสม สมควรที่อีหล่าน้อยต่อสู้ดิ้นรน เพื่อให้ได้มาซึ่งชีวิตที่ดีขึ้น เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องฮักหอม แล้วก็สิมีสิ่งดีๆ ตามมาอีกมากมาย เบิ่งตั้งแต่สื่อในช่องต่างๆ มาสัมภาษณ์อีหล่าน้อย คือนับบ่ได้ว่าซั่นพี่น้อง ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการก็ให้ความสำคัญเป็น FC ก็มี ซึ่งมาขอถ่ายรูปกับอีหล่าน้อย ซึ่ง ณ ตอนนี้ปฏิเสธบ่ได้ว่าอีหล่าน้อยนี่เป็นศิลปินลูกทุ่งดาวรุ่งที่หนึ่งในระดับประเทศ เป็นขวัญใจมหาชนตัวจริง เสียงจริง ตามที่เฮาได้เห็นเนาะ เพราะว่าศิลปินท่านอื่นๆ ก็มันบ่ได้แตกตื่น คืออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เป็นขวัญใจโดยแท้ สังเกตได้ไปทำการแสดงอยู่หม่องต่างๆ ในฤดูกาลที่ผ่านมา เก็บบัตรได้เป็นล้าน ก็เพราะอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง นี่คือผู้นำกระแส ผู้นำความนิยม ผู้นำความมั่งคั่ง ผู้นำความร่ำรวย ผู้นำพาสิ่งดีๆ มาให้แก่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาให้แก่พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC มาให้แก่ญาติสนิทมิตรสหาย มาให้แก่จังหวัด มาให้แก่เครือญาติ มาให้แก่โรงเรียน ซึ่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งไปอยู่หม่องใดสัมผัสกับไผ มีความดี มีความปีติ มีความปลาบปลื้ม